สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนนะคะนักเรียนการอ่านกราฟเส้นค่ะ จุดประสงค์ค่ะนักเรียน อธิบายเกี่ยวกับการอ่านข้อมูลจากกราฟเส้น และตอบคำถามจากกราฟเส้น เห็นคุณค่าของการนำความรู้เรื่องการอ่านข้อมูลจากกราฟเส้นไปใช้นะคะ ค่ะ ซึ่งที่นักเรียนเห็นจะเป็นกราฟเส้นของอุณหภูมิร่างกาย ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเป็นเวลา 6 วันนะคะนักเรียน ค่ะนักเรียนกราฟเส้นเป็นการนำเสนอข้อมูลรูปแบบหนึ่งที่ใช้ส่วนของเส้นตรงเชื่อมระหว่างจุดต่างๆ ซึ่งจุดแต่ละจุดใช้แสดงปริมาณของแต่ละรายการข้อมูลที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องตามลำดับก่อนหลังของเวลานะคะ ค่ะ กราฟเส้นของเราจะประกอบไปด้วย 1. ชื่อกราฟเส้นค่ะ 2. ตัวกราฟเส้นค่ะ ตัวกราฟเส้นของเราจะประกอบด้วย 1. เส้นแสดงรายการค่ะ 2. เส้นแสดงจำนวนค่ะ และ 3. จุดจะใช้ในการบอกปริมาณนะคะนักเรียน นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมเอ่ย ใช่ค่ะ บนเส้นแสดงจำนวนเราจะมีการย่นระยะเวลาของเส้นแสดงจำนวนนะคะ เพราะข้อมูลที่แต่ละรายการจะมีที่มีปริมาณมากๆนะคะนักเรียน ค่ะ เราลองมาทำสักตัวอย่างนะคะนักเรียน ค่ะ จากกราฟนะคะนักเรียน วันที่ 9 อุณหภูมิร่างกายของผู้ป่วยวัดได้กี่องศา ซึ่งเราจะทำการวัดก็คือจะอ่านกราฟได้ว่า จากจุดเทียบกับเส้นแสดงจำนวนนะคะ ซึ่งจะได้ 38 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะ นักเรียนจากเส้นกราฟที่คุณครูให้มาอุณหภูมิร่างกายของผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล 6 วัน จากกราฟนี้นักเรียนได้อะไรบ้างคะ ใช่ค่ะ วันที่ 7 ผู้ป่วยอุณหภูมิ 39 องศาเซลเซียส วันที่ 8 อุณหภูมิร่างกายของผู้ป่วย 39 องศาเซลเซียส วันที่ 9 อุณหภูมิร่างกายของผู้ป่วย 38 องศาเซลเซียส วันที่ 10 อุณหภูมิร่างกายของผู้ป่วย 38 องศาเซลเซียส วันที่ 11 อุณหภูมิร่างกายของผู้ป่วย 37.5 องศาเซลเซียส และวันที่ 12 อุณหภูมิร่างกายของผู้ป่วย 37 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนตัวอย่าง กราฟเส้นข้าวเปลือกที่ครอบครัวชาวนาผลิตได้เมื่อพ.ศ. 2556 ถึง พ.ศ. 2560 ค่ะ ค่ะนักเรียนคำถามนะคะ ข้าวเปลือกที่ครอบครัวชาวนาผลิตได้มากที่สุดเมื่อพ.ศ.ใดและมีปริมาณเท่าใดคะ ถูกต้องค่ะ เมื่อพ.ศ. 2560 ชาวนาผลิตข้าวเปลือกได้ 27 ตันค่ะ และข้อ 2 ข้าวเปลือกที่ครอบครัวชาวนาผลิตเมื่อพ.ศ. 2556 ถึง พ.ศ. 2560 ได้ปริมาณเท่าใดคะ ค่ะ ในข้อนี้นักเรียนจะใช้วิธีไหนในการหาคำตอบคะ ถูกต้องค่ะวิธีการบวก ซึ่งเราจะนำปริมาณตั้งแต่ปีพ.ศ. 2556 ถึง พ.ศ. 2560 นำมาบวกกัน แล้วจะได้คำตอบเป็น 125 ตันค่ะ ค่ะ ข้อต่อไปนะคะนักเรียน ข้าวเปลือกที่ครอบครัวชาวนาผลิตเมื่อพ.ศ. 2560 มากกว่าพ.ศ. 2559 มีปริมาณเท่าใด ข้อนี้ใช้วิธีการไหนคะนักเรียน ค่ะ วิธีการลบ ซึ่งเราจะนำพ.